สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อน วันนี้ตลาดศาลเจ้า ร่วมกับ ชมรมผู้ประกอบการแผงลอยเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี มอบ ทุนการศึกษา ให้แก่บุตรหลาน ของแม่ค้าที่เรียนดีครับ ในตลาดศาลเจ้าโดยมีนายกเทศมนตรี เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเป็นผู้มอบครับ ก่อนถึงเวลาเรามาชมบรรยากาศ ของตลาดศาลเจ้าตอนเย็นๆก่อนครับ ร้านนี้เจ้าดังครับ ขนมดอกโดน
ยอดครับ ลุงสุดยอดครับ
ข้าวหลามขวานเฉียงครับ ตอนนี้มี นักเรียนนักศึกษาที่ได้รับทุนมา เตรียมรอท่านนายกอยู่ครับ กรรมการสวย
ไม่อ่านเหรอ ฮะนี่เดี๋ยวพี่เก้าน่าจะอ่านเองพี่เก้าอ่านเองเลยพี่เก้าเป็นคนอ่านแต่ว่า
ที่เรียนดีนะฮะซึ่งเรากำหนดการไว้อยู่ที่เวลา 17:30 น.นะครับซึ่งขณะนี้ก็ใกล้แล้วนะฮะส่วนนักเรียนเองนะฮะก็มาพร้อมแล้วนะครับพร้อมกับผู้ปกครองแล้วก็ได้ลงทะเบียนกันเรียบร้อยนะฮะซึ่ง มีคณะกรรมการของชมรมนะครับมีพี่แดงขนมจีนพ่อนินนะครับมีคุณอาลีขนมโคนะครับมีพี่แดงถุงเท้ามีน้องเอ นักเรียนนะครับซึ่งปกติแล้วเราจะมอบทุนการศึกษานะในวัน ที่ 25 ของทุกปีหรือวันที่คริสต์มาสนะครับเพราะว่าตลาดชัดเจนเลยนะสีสันสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟกระพริบนะไฟแสงสีต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นการแต่งกายของแม่ค้านะครับที่เข้ากับบรรยากาศของคริสต์มาสนะครับบางร้านจัดเต็มเลยนะด้วยชุดคริสต์มาสทั้งเฟรนซี่ทั้งซานต้านะครับสุดๆนะฮะก็บอกแล้วว่าแม่ค้าตลาดศาลเจ้าของเราทำได้ทุกอย่างที่อื่นไม่มีแต่ตลาดศาลเจ้าของเรามีนะฮะส่วนวันนี้เองก็เหมือนกับว่าพ้นเทศกาลไปแล้วนะฮะ แม่ค้าเราก็เลยอ่อนลงมานะครับก็ไม่ได้แต่งอะไรกันแต่เสียดาย มากเลยนะครับที่เมื่อวานนี้นะครับท่านนายกก็ได้มาชมความสวยงามของตลาดตั้งแต่ปากซอยถึงท้ายซอยนะซึ่งผมเองก็ประทับใจนะกับสีสวยๆนะฮะกับภาพสวยๆมาซื้ออาหารหลายๆร้านแล้ว ถ่ายภาพเซลฟี่นะเก็บเป็นที่ระลึกกันว่าร้านนี้โอ้โห อาหารอร่อยแต่งก็สวยนะครับบรรยากาศสุดยอดเลยนะทำให้อาหารอร่อยมากยิ่งขึ้นนะครับก็เมื่อวานนี้ก็เนื่องด้วยที่ท่านนายกนะก็รีบบินด่วนนะจากกรุงเทพมาแล้วก็ต้องไปเปิดงานนะครับสวนเรืองแสงที่สะพานนฤทธิ์นะครับซึ่ง นะฮะก็ขอแจ้งอีกนะว่าสวนเรืองแสงปีนี้นะครับถ้าใครไม่ไปชมจะเป็นรูปเรือหงส์นะโอ้หลายๆคนไปดูแล้วนะฮะประทับใจนะชมกันไม่หยุดปากเลยทีเดียวนะเป็นครั้งแรกในสุราษฎร์ธานีนะครับที่จัดเต็มนะกับแสงสีกับไฟกระพริบขนาดนี้นะโดยลูกค้าทานอาหาร แล้วอิ่มแล้วไปชมความสวยงามได้ที่สะพานนฤทธิ์นะครับกับแสงที่แสงสีที่ท่านไม่เคยเจอมาก่อนนะในสุราษฎร์ธานีนะครับ สุดยอดมากๆเลยนะฮะด้วยความตั้งใจนะฮะจากคณะผู้บริหารเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะฮะเพื่อความสุขของทุกท่าน นะฮะที่ 15 ถึงวันที่ 15 แต่ไปก่อนเนิ่นๆยิ่งดีนะฮะเพราะเดี๋ยวดอกไม้มันจะเหี่ยว ตอนนี้ดอกไม้มันกำลังบานสะพรั่งสวยงามสุดๆนะครับ นะอย่าลืมแล้วกันนะครับ ไปชมกันให้ได้กับสวน tmb
ไอ้หมวกนี่ซื้อร้านไหนเนี่ย หมวกซื้อร้านไหน
เดี๋ยวผมมีหมวกไปแวะ เดี๋ยวให้ไปกัน
เออมันต้องรอทุกวันนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ไปหาท่านบ้างอะร้อน
ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับนักเรียนนะครับทั้ง 22 ท่านนะครับที่ปีนี้นะได้รับทุนการศึกษานะฮะก็เช่นกันนะครับเราได้รับเกียรตินะครับจากท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีท่านประเสริฐบุญประสงค์นะฮะท่านก็อุตส่าห์สละเวลามานะครับตลาดศาลเจ้าของเรานะฮะก็เป็นตลาดนะที่อยู่ในความดูแลนะฮะของท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีการพัฒนาตลาดทุกอย่างนะฮะเทศบาลอยู่เบื้องหลังนะครับที่เราดังที่เราเด่นที่เราดีอยู่ทุกวันนี้เพราะเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะครับคอยสนับสนุนเกี่ยวกับนะฮะกิจกรรมต่างๆนะไม่ว่าในเรื่องของสาธารณสุขในเรื่องของโภชนาการต่างๆนะฮะที่มีสำนักสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมนะที่ขึ้นกับเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีนะเข้ามาจัดระเบียบในตลาดจนตลาดของเรานะฮะเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศเลยทีเดียวนะซึ่งวันนี้เองก็มากับท่านเลขาปอนนะครับแล้วก็คุณออสนะฮะที่เป็นเลขาส่วนตัวของ ท่านนายกมาก็มาด้วยเช่นกันนะครับตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะมอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียนนะครับก็ ท่านที่หนึ่งเลยนะครับเด็กชายอุติเทพลัคนาชัยวงศ์ประถมหนึ่งโรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณสุวรรณมณีชมขายกาแฟมิตรเกษตรนะก็ขอเชิญนะครับ แล้วก็เรียงลำดับมานะครับ รับนะเดี๋ยวสักครู่เมื่อเรา รับประกาศแล้วก็ทุนศึกษาเสร็จแล้วเราจะถ่ายภาพรวมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เป็นที่ชื่นหน้าชื่นใจของผู้ปกครองด้วยเด็กเรียนดีนะครับพ่อแม่ก็มีความสุขนะพ่อแม่ก็ดีใจนะฮะท่านที่สองนะฮะเด็กหญิงธนพรถนอมมิตรประถมหนึ่งโรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณอมรรัตน์คงเจริญขายขนมเบื้องถนนตีเหล็กนะครับ ครับเราจะเก็บภาพทั้งทุกคนนะครับเดี๋ยวไปดูในเพจ Facebook ของ เทศบาลนครสุราษฎร์ธานีได้เลยนะฮะเดี๋ยวช่างภาพคนนี้เก่งมากนะรับแล้วก็ถ่ายภาพที่สวย3เด็กหญิงเอนจิลีนาวาเลเซียอียิปต์นะครับประถมหนึ่งโรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีบุตรคุณมุกดาจรานุพงศ์ขายน้ำส้มถนนตีเหล็กนะครับ
ลูกค่ะ
ครับ
มองกล้องค่ะลูกค่ะ
โอเคครับ4นะครับเด็กหญิงภัทรวดีทิมกระโทกประถมหนึ่งโรงเรียนเทศบาล3ตลาดล่างบุตรคุณมานพทิมกระโทกขายขนมถังแตกตลาดมิตรเกษตรนะครับก็ชมรมแผงลอยมีทั้งหมด3ตลาดนะครับตลาดศาลเจ้าตลาดมิตรเกษตรแล้วก็ตลาดท่าเรือเกาะนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อันดับที่5เด็กหญิงนิชาภาทองหัวเตยประถม2โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณดลพรทองหัวเตยขายสลัดผักถนนตีเหล็กครับผม อันดับที่6นะครับเด็กหญิงกฎชพันธ์บัวลอยประถม2โรงเรียนมานิตานุเคราะห์บุตรคุณขัตติยะบัวลอยนะครับขายลูกชิ้นถนนตีเหล็ก ครับอันดับที่7นะครับเด็กหญิงชื่นกับมนตกโซ่ประถม2โรงเรียนอนุบาลสุราษฎร์ธานีบุตรคุณคู่กมลชนศิลป์ขายอาหารตามสั่งถนนบ้านดอนท่าเรือเกาะ
ให้ไปยืนใน background ข้างหลังก็ได้ลูก
ครับอันดับที่ 8นะฮะเด็กหญิงนันทิชาเขียววิชัยประถม
ไปยืนข้างหลังไปยืนข้างหลัง ไปถ่าย
3 โรงเรียนเทศบาล5บุตรคุณปีชาเขียววิชัยขายน้ำฉีดถนนตีเหล็ก อันดับที่9เด็กชายนนทกรศรีสมบัติประถม3โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณอัชรามาขำขายบิงซูถนนตีเหล็ก ครับสวยครับสวยมากเด็กก็น่ารักยิ้มยิ้มยิ้มหวานๆครับ อันดับที่10นะครับเด็กชายชินาทิพย์จันเจ็มศรีประถม4โรงเรียนเทพมิตรศึกษาบุตรคุณสุจิตราธรรมนิยมขายผลไม้ถนนตีเหล็ก
ขยันเรียนนะครับ
อันดับที่11นะครับเด็กหญิงชัญญานุชเล็กขาวประถม5โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณศรีนวลฉัตรทองขายผลไม้ถนนตีเหล็กนักเรียนอย่าเพิ่งกลับนะครับเดี๋ยวเราต้องถ่ายภาพรวมกันนะครับ เดี๋ยวต้องถ่ายภาพรวม
เดินไปข้างหลังเลย
อันดับที่12เด็กหญิงณภัทรนันท์แซ่ลิ้มประถม5โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม3บุตรคุณนิพนธ์แซ่ลิ้มขายผลไม้ถนนตีเหล็กครับ ผู้ปกครองรับแทนสักคนก็ได้นะครับ
อาลาดาอาลาดาอันนี้อาลาดา
อาลาดาต่อไปไม่เป็นอันดับที่13เอาเลยนะอันดับที่13แล้วกันนะครับเด็กหญิงอาราดาธนวณินาปฐม6โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณสิริลักษณ์วณิชานนท์ขายเสื้อผ้าถนนตีเหล็ก อันดับที่14เด็กหญิงชิสาพัฒน์จันเจ่มศรีมัธยม1โรงเรียนสุราษฎร์ธานีบุตรคุณสุจิตราจันเจ่มศรีขายผลไม้ถนนตีเหล็ก อันดับที่15นางสาวปริยากรธนวณินามัธยม2โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาบุตรคุณสิริลักษณ์วณิชานนท์ขายเสื้อผ้าถนนตีเหล็ก อันดับที่16เด็กหญิงสกลลักษณ์แก้วพรสวรรค์มัธยม2โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์บุตรคุณลุงทิวารัตน์คงสันติขายเสื้อผ้าถนนตีเหล็กอันนี้ผู้ปกครองรับแทน อันดับที่17นายธีรพัฒน์นิ่มนวลมัธยม3โรงเรียนสุราษฎร์พิทยาบุตรคุณรณรงค์นิ่มนวลขายน้ำส้มถนนมิตรเกษม อันดับที่18เด็กหญิงออนปียาถนอมมิตรมัธยม3โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณอมรรัตน์คงเจริญขายขนมเบื้องถนนตีเหล็ก อันดับที่19เด็กชายพลกิจบัวลอยมัธยม3โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีบุตรคุณขัตติยะบัวลอยขายลูกชิ้นอันนี้กำลังมานะครับอันดับที่20ต่อไปเลยอันดับที่20เด็กนางสาวเพชรรัตน์กัปตันยูมัธยม4โรงเรียนสุราษฎร์ธานี บุตรคุณชวนพิษช่วยครุฑนะขายผลไม้ตลาดพิษเกษม อันดับที่21นางสาวชุติมาเขียววิชัยมัธยม5โรงเรียนธิดาแม่พระบุตรคุณศรีวันสุขใสขายน้ำฉีดถนนตีเหล็ก อันดับสุดท้ายอันดับที่22นะครับ นางสาวฉัตรชนิชา โฮสิริปวช3วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุราษฎร์ธานีบุตรคุณสุเทพโอสิริขายปลาท่องโกถนนตีเหล็กนะฮะก็เป็นครบ22 ท่าน
สามคนที่มาถ่ายใหม่มาแล้ว
ครับเดี๋ยวถ่ายมาอีกเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวสักครู่
ถ่ายใหม่คนเดียวคนเดียว
โอเคได้ครับ
ทีละคนทีละคน
ค่ะ นะคะหนึ่งหนึ่งสองสามค่ะ
พอกิจ
ไปรูปนะคะหนึ่งสองสามค่ะ
ครับ ครับอันดับที่19อีกท่านหนึ่งนะครับก็ตอนนี้ผู้ปกครองมาแล้วเดี๋ยวถ่ายภาพเด็กนักเรียนก่อน โอเค
เดี๋ยวนะคะ โอเคครับ
ครับท่านนายกน่ารักที่สุดเลยนะครับกับเด็กๆแล้วก็ทุก
ค่ะ
อิริยาบถนะฮะให้เข้ากับเด็ก
ไอ้นี่รับแทนไหม นะคะลูก กลับหัว
กลับหัวนะกลับหัว
อะไร
โอเค
หนึ่งสอง
เด็กท่านใดจะถ่ายภาพก่อนผู้ปกครองเดี๋ยวทีหลังแป๊บนึง ถ่ายภาพกันก่อนเข้าไปยังต่อไปนะครับอันดับที่19นะฮะตอนนี้ผู้ปกครองขอรับแทนเด็กชายพลกิจบัวลอยมัธยม3โรงเรียนมอวิทยานุสรณ์สุราษฎร์ธานีบุตรคุณขัตติยะบัวลอยขายลูกชิ้นถนนตีเหล็กอันนี้ผู้ปกครองรับแทนนะครับ ก็เดี๋ยวนักเรียนทั้งหมดนะครับมายืนแล้วก็ ยังรับแทนให้อีกท่านหนึ่งเอาเบอร์โอเคนะครับ อีกหนึ่งท่านนะครับรับแทนเช่นกันนะครับก็เป็น โอเคนะครับก็จะเป็นเด็กหญิงณภัทรนันท์แซ่ลิ้มประถม5โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม3บุตรคุณนิพนธ์แซ่ลิ้มขายผลไม้ตอนนี้ก็รับแทนนักเรียนนะครับนักเรียนยืนข้างหน้าแล้วผู้ปกครองก็ยืนข้างหลังเพราะว่านักเรียนตัวเล็กๆนะฮะ นักตัวเล็กอยู่ข้างหน้า จัดภาพกัน จัดภาพสวยๆเป็นภาพความประทับใจนะครับของทั้งนักเรียนและผู้ปกครองนะครับที่มาร่วมนะกิจกรรมรับทุนการศึกษาจากท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ของเราในวันนี้นะฮะ ก็ วันนี้ก็เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับเราปกติแล้วนะกิจกรรมรับทุนการศึกษาของตลาดศาลเจ้าจะจัดทุกๆวันที่ 25 วันคริสต์มาสแต่เนื่องด้วยเมื่อวานนี้ก็ท่านนายกติดภารกิจนิดหนึ่งนะก็เลยเลื่อนมาเป็นวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เมื่อท่านทานอาหารอิ่มแล้วอย่าลืมไปชมนะสวนเรืองแสงนะฮะ ที่สะพานมะลินะครับปีนี้อลังการสุดๆนะกับแสงสีนะกับดอกไม้เมืองหนาวหลากสีกว่าแสนต้นหลอดไฟกว่าแสนดวง
เดี๋ยวนะคะขออนุญาตอีกรูปนะคะ นะคะหนึ่งสองสามนะคะ
เดี๋ยวพิธีกรขอถ่ายด้วยแป๊บนึง
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะลูก
ให้ท่านประธานด้วยท่านประธาน
ท่านประธานนะคะ
เอาภาพด้วยครับ
พี่อ้นออกมาด้านนี้นิดนึงค่ะโอเคค่ะค่ะ ยิ้มหวานนะคะยิ้มหวานรัวๆนะคะ ยิ้มหวานตาเลนะคะ1 2 3ค่ะ ขออีกรูปนึงนะคะ1 1 2 3ค่ะ
ครับก็ ท่านนายกมาทั้งทีแล้วนะครับเทศกาลปีใหม่นะเราก็อยากได้ คำอวยพรดีๆจากท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะฮะขออนุญาตนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะท่านประเสริฐสุขประสบกล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับพ่อค้าแม่ค้าทุกคนในตลาดศาลเจ้าแห่งนี้นะครับ
ขอบคุณท่านประธานเป้านะครับ ที่มีกิจกรรมดีๆให้กับลูกๆและก็ พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบอาชีพ ร้านค้าตลาดศาลเจ้านะครับ ตลอดจนชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีเป็นแบบอย่าง
พี่ปอนยืนข้างหลังนะพี่
ในการจัดกิจกรรมเพื่อสังคมเพื่อส่วนรวมนะครับ
พี่ปอนยืนข้างหลังครับพี่
ที่เห็นก็คือมีความเคลื่อนไหว ตลอดเวลานะครับแล้วก็เพื่อสังคม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงโควิดนะครับ เห็นชัดถึงความสามัคคี ที่ ชาวตลาดศาลเจ้ามีน้ำใจให้แก่กัน มีน้ำใจให้กับคนมาซื้อนะครับมีการจัดกิจกรรมลดแลกแจกแถม ตลอดถือว่า ตลาดศาลเจ้าเป็นตลาดที่เข้มแข็ง นะครับ เข้าใจว่าเข้มแข็งที่สุดในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและเป็นตลาดตัวอย่างนะครับ ผมอดภูมิใจไม่ได้นะครับว่า เราส่งกิจกรรมเข้าประกวดรางวัลพระปกเกล้าทองคำ นะครับตลาดศาลเจ้าก็เป็นกิจกรรมหนึ่งใน4กิจกรรม ที่เราได้รับรางวัลนะครับก็นำเรียนทุกท่านนะครับที่ได้ยินได้ฟัง บอกต่อๆกันไปนะครับว่ารางวัลพระปกเกล้าทองคำ ได้จากการจัดการตลาด นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคณะกรรมการที่มาตรวจรางวัลพระปกเกล้าได้มาเดินชิมนะครับได้มาเดินกิน ได้มาดู บริบทของตลาดทั้งเรื่องความสะอาดทั้ง เรื่องสุขอนามัยนะครับการบริหารจัดการการจัดการร้านค้า ในทุกๆเรื่องนะครับการแต่งกายการ ดูแลนะครับอุปกรณ์ต่างๆได้มาตรฐานถือว่า ตลาดศาลเจ้าก็เป็นส่วนหนึ่งในรางวัลพระปกเกล้าทองคำที่เราได้มา ถามว่าแล้วใครเป็นคนทำรางวัลพระปกเกล้าทองคำคือทุกคนในเทศบาลนครสุราษฎร์ธานียกเว้นนายกคนเดียวครับยิ้มอย่างเดียวยังไม่ได้ทำอะไรนะครับก็ถือว่าเป็นรางวัลที่เราภูมิใจร่วมกัน และวันนี้ก็ต่อเนื่องครับยังมีกิจกรรมที่ดีๆให้กับแม่ค้าพ่อค้า ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีและยังปลูกฝังนะครับ ถึงกับลูกๆของเราที่เป็นอนาคตของ ชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีให้เห็นว่า สังคมของเทศบาลนครสุราษฎร์ธานียังดูแล ลงไป เด็กๆนะครับถ้าอย่างนักการเมืองเขาก็มองว่า เด็กยังใส่คะแนนให้ไม่ได้นะครับทิ้งไว้ก่อนนะครับแต่ว่าตลาดศาลเจ้าและเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีในยุคนี้นะครับเราไม่ทิ้งเด็กๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โรงเรียนเทศบาล เด็กที่อยู่ในโรงเรียนเทศบาลทุกคนนะครับก็จะได้เพิ่มเติมวิชา coding นะครับในชั้นตั้งแต่ชั้นประถม จนถึงชั้นม.6 นะครับและเด็กที่เรียนอยู่ชั้นม.1 กับม.3 นะครับ ชั้นประถมถึงชั้นม.6 ปัจจุบันนะครับก็จะได้ซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์เพิ่ม อย่างน้อยโรงเรียนละ2ห้องเรียนใช้ โรงเรียนไม่ต่ำกว่า2 ล้านนะให้ไปแล้วทีนี้ พอเราได้ยินว่า ซื้อคอมพิวเตอร์ให้โรงเรียนมีหลายคนก็มาบ่นนะครับว่าเมื่อไหร่ทำถนนเอาไว้ก่อนครับ ซื้ออุปกรณ์ให้ลูกๆได้เรียนหนังสือกันก่อน แล้วก็ที่เพิ่มเติม ลูกๆของชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี ที่เรียนอยู่ในโรงเรียนของเทศบาลตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.3 ก็จะได้เรียนพื้นฐานการทำธุรกิจเรียกว่า Fundamental of Business นะครับซึ่ง ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่การ บริหารจัดการ คนจัดการวัตถุดิบบริหารจัดการเครื่องจักรบริหารจัดการ ในองค์กรนะครับ และก็ จัดสื่อต่างๆในการทำการค้า พอจบม.3 ก็สามารถที่จะเปิดร้านขายได้ จะขายอย่างไรก็แล้วแต่เด็กจะเอาอะไรมาขายก็แล้วแต่เด็กถือว่าเป็นการ เริ่มต้นการทำการค้าเราจะเติมวิชานี้ลงไปตั้งแต่ชั้นม.1 ม.2 ม.3 ทั้ง3 ปี วิชานี้จะได้รับการบรรจุไว้ใน วิชาเรียนถือว่า2เรื่องเป็นเรื่องที่ เราใส่ไว้แล้วนะครับสำหรับลูกหลานของชาวเทศบาลนครสุราษฎร์ธานีวันนี้โอกาสดีนะครับ อากาศก็ดีนะครับโอกาสก็ดีอากาศก็ดีทุกอย่างดีหมดครับ ผมขอ อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในวัดไทร ครับได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ ดูแลเทศบาลนครสุราษฎร์ธานี หลวงพ่อพัดหลวงพ่อกล่อมพระธาตุศรีสุราษฎร์พระธาตุชัยยาหลวงพ่อทวดพ่อท่านคล้าย ได้ปกป้องคุ้มครองอำนวยอวยชัยดลบันดาลประทานพร ให้ท่านที่มาจับจ่ายใช้สอยพ่อค้าแม่ค้าและท่านที่ได้ยินนะครับได้ รับพรศักดิ์สิทธิ์นะครับให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้คุ้มครองหวังสิ่งใดก็ให้ได้ตามที่หวังนะครับให้มีสุขภาพแข็งแรงอย่าได้มีอุบัติเหตุอย่าได้มีอุบัติภัยค้าขาย ร่ำรวยรุ่งเรือง ของขายดีลูกค้าถูกใจ เงินทองไหลมาเทมาอย่าได้ขาดสาย สิ่งที่ไม่ดี ขอให้ผ่านพ้นไปกับปี 2565 ความเศร้าความโศกความเสียใจให้ผ่านพ้นไป ที่เหลือ ปี 2516 เรามาเริ่มกันใหม่นะครับเริ่มต้นแต่สิ่งที่ดีๆนะครับให้มีเงินทองใช้จ่ายกัน ไม่รู้จักจบนะครับให้ทุกคนมีเงินเต็มกระเป๋าให้ทุกคนมีเงินเหลือใช้นะครับครอบครัวมีความสุขครับขอบคุณมากครับดีครับ
ได้ครับก็ขอขอบคุณนะครับท่านนายกเทศมนตรีนครสุราษฎร์ธานีนะครับที่วันนี้นะสละเวลานะครับมาแจกนะฮะประกาศและก็มอบทุนศึกษาให้กับนักเรียนนะฮะที่เรียนดีนะฮะก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยและสิ่งที่ประทับใจก็คือโครงการนะฮะใหม่ๆของท่านนะครับสุดยอดจริงๆนะครับไม่เคยเห็นมาก่อนเลยดังนั้นนะครับเราชาวตลาดศาลเจ้าขอเสียงปรบมือให้กับท่านนายกคนเก่งคนนี้ด้วยครับ
เองพูดยังไงก็ได้ครับ ขอบคุณครับโอเคขออนุญาตนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวเราไปที่ต่อแล้ว